อาการมาแล้วครับ เพิ่งถิ่มลง เรียบร้อยครับปลานิล ผลงานมื้อนี้ครับ นี่นะผลงาน EP แรกของงวดนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้พามาตกปลาคลองเลยครับ ในฝนตกลิ่นๆนะครับ ชิงดิวครับนี่ ปลายชิงดิวพี่ทุนครับ คลองหลังห้องครับ ปลานิลหลายๆแต่ว่าบ่ทันกินเหยื่ออยู่ครับบรรยากาศกำลังฝนตกลิ่นครับตอนนี้ นี่ครับนั่งจองทุนอยู่พี่แล้ว พี่ทุนครับ ผมใส่ทุนใหม่แบบ ไม่ตายนะครับ มันเขาก็ได้ปลานิลหน่อยหนึ่งตัวครับพี่น้อง <coughs> เขาก็ได้บางหนึ่งหัน มันเอาน้ำใส่อยู่ ตกเบิดมือแต่เช้าๆครับ ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงครึ่งแล้วฝนตกแต่มื้อเช้า ซักเกอร์ขึ้นอยู่รอบทุนผม2 บาท 3 บาทแล้วครับ ทุนมีอาการแล้วครับพี่น้อง มันปลาเข้าทุนผมแล้วบ่ สีเหลืองโอ้ยสีเขียวๆหายแล้วเหลือแต่สีส้ม พอเดียว แสดงว่าปลามาพอเบ็ดแล้วครับ บ่มีสายเซฟตี้พร้อมเลยผม
อย่าไปนะหำ เขาจะกัดเนี่ย นั่งหนา โอ้คนนี้ ใจถึงห้อง
ไว้ซ้ำนั่นนะครับป่ะบ่ต้องลงไปดอกเดี๋ยวปลาตก นั่นละซ้ำนั่นพอดีเลยครับ
คือก็
เพราะเป็นปองเลยจุ่มเป็ดหน่อย
ฝากเพชรมากเลยกับข้ามเสียงครับนี่ น้ำอาทิตย์หลังมาหอด
กำลังเห็ดปองครับกำลังเห็ดปอง
ไปอันนี้ ไป บ้านแต่ว่าปากเพชรเพาะกำลังออก มาว่าหันน้องโทรมา ไม่ฝากไปย่าอย่าขอไม่เสียงเลย สวยนี่เบียร์ก็กินบ่เป็น
ได้4โตแล้วครับตอนนี้
พี่
ปลาอยู่นี่ ถังได้4โตแล้วแต่ว่าปลานิ่หน่อย
โอ้ยก็สร้างหัวไป ถ่ายวิดีโอเตะ
ทุนติงแล้วครับทุนติงแล้ว
ไปบอกอยู่ผู้เดียวจ้ะ
<laughs> หันวัดไป2 บาทบ่ติด ทุนมีอาการแล้วครับยึกหนึ่งว่าหัน วันบ่อน้ำป่าติ บ่อน้ำป่าน้ำนั่นละครับ
บอกอยู่ผู้เดียวป่ะ
<laughs> หัว บาทไทย
มันสีแดงมันกิน
ถ่ายคลิปคือเงียบแท้ถุดมองหันคือ จกโทรศัพท์มาถ่ายบ่ทันมองหัน
มันสีแดงมันเป็นดี ไป ปลามันหลายอยู่
ทุนลอยขึ้น3 คอแล้ว ตากล้องยังบ่ลงมาอุ้ยซักเกอร์ขึ้น เห็นหอดโตมัน ปลาได้สี่ ปลานิ่นหน่อยครับ
เหลือกำลังแซ่บ
นี่ครับ แค่วางโทรศัพท์เท่านั้นครับติดทันทีเลย <laughs> ตอนถ่ายโทรศัพท์ถือโทรศัพท์ไว้พอติด โอ้ยโหดเอาเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวถ่ายตากล้องมาพุ่นละ จะมีถ่ายตอนวัดกันเกิดขึ้นครับ ปลานิ่นคลองก็ถือว่า บ่มีใส่ใหญ่แห้งครับประมาณนี้แหละ นี่เหงือที่ผมใส่ครับ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้นะผมใส่ มันนี่โยนลำบากแน่ครับมันมีบ่จักต้นบักโคงต้นนี้นะครับเนาะ หลุดครับหลุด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  เป็นกล่องโทรศัพท์ครับมาเลยซุ่ม ให้พี่น้องเบิ่งบ่ค่อยชัดได้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆบ่ได้ โอ้หลุดอีกแล้วครับ โอ้ยแต่ไหน มาครับ หลุดไป2 บาทแล้วครับ นะครับทุนอยู่ปลายเบ็ดผมเลย อาการมาแล้วครับ เพิ่งถิ่มลง เรียบร้อยครับปลานิ่น ปลานิ่นหน่อยครับ นี่จะใส่นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่ใส่นี่ครับพี่น้องเอ้ย ทุนผมต้องเลื่อนขึ้นมาสูงๆจังสิแนม ในกล่องจังสิเห็นแท่นทุ่งนะทุนนะครับ บรรยากาศก็ครึมๆครับมื้อนี้ เที่ยงแรกมาฮอดในฝนตกลิ้นครับ คลองประเวศ ปลาใหญ่บ่อนอยู่นำหมู่นี่ครับนี่ตัวใหญ่เติบอยู่ได้บ่อนต่อฟังผมใส่ไว้ มันสิขึ้นบ่ได้ครับมัน เจอใบกล้วยลายครับผมก็เลยบ่เอาลงซื้อนี่นะครับนะ นี่ซื้อทั้งหน้า โอ้ บ่ายโมงครึ่งตอนนี้ ทุนมีอาการแล้วครับ ทุนมีอาการแล้วพี่น้องนี่ชื่อ ใบผักบุ้ง ยังอยู่ครับยังอยู่ เอียงซ้ายเอียงขวา งนเงียนงนเงียนครับอยู่ซื้อผักบุ้งเลยครับอยู่ซื้อใบผักบุ้งเลยท่าน นั่นปลายังอยู่อยู่ครับอยู่เบ็ด ลุกแล้วอุ้ยบ่ท่านครับ คุณครับสีส้มๆอยู่ในน้ำครับแทงทุกตรง สั่นจักหน่อยเลยครับผมซูมผมถือโทรศัพท์ วัดวังหันบ่ท่านเลยครับ มีอาการแล้วครับมีอาการแล้ว ผ้าทุนยางไว้ครับ หรือรอยส้นแล้วเนาะ นะครับทุน เห็นบ่ครับ อยู่กลางจอเลย ทุนยางครับทุนยาง ทุนยับไปแล้วครับ แล้วมันบ่ได้จังหวะวัดครับพี่น้อง เบิ่งแล้วมันอาจจะอมเงียอยู่ครับตอนนี้ โอ้ยคือเงียบเนาะบัน ยางไปแล้วพอหยุด
เก็บปลาดุกอ่ะ
โอ้ปลาดุกบอนเข่าครับ วัดมาอีกแล้ว บริทายตอนวัดครับพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ ความสามารถจักหน่อยในการเอาขึ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนครับ นกไปหลายตัวแล้วครับพี่น้อง ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงนี้ตายเร็วเลย ตัวใหญ่ที่สุดของมือนี่ครับมาแล้ว
มันก็จะเรียนนะ
เห็นบ่ดูครับในกล่อง เบิ่งมันลอยดีครับ
ที่มาโหลดได้ยังโอนเงินให้เราจะไป เราสั่นเราบ่นี่
เบ็ดอยู่ข้าง
โอเคนะจ๊ะเปียกว่าละเขาอ่ะ ว้าเรียนตกว่าแล้วมั้ง
ปลาอีหยังล่ะนี่สวบอยู่นี่
บอกแล้วมั้ง สายคนลูก อย่าลืมนะอย่าลืมนะพูดเป็นทางการนะ
คลองนี่พักตบเขาเจ้าตัดเลยครับมันละลอยนี่ น้ำมาได้อาทิตย์หนึ่งครับมันเลยลอยอยู่ข้าง
ได้ใหญ่ในสวนมึงไปให้ได้ที่พี่ใหญ่กับซื้อกินเนาะ
นี่ครับผลงานซักเกอร์ตัวแรก น้องม่อนได้ครับ จับหัวนี่ดีคือปลาดุกเนี่ย แล้วก็กอออกมันกอปากมันนิดเดียวเท่านั้นเป็นไงเรียบร้อย ปล่อยมันนอนไปนี่เลยจะพึ่งกับมันลง มันเป็นม่านครับอันครับ มันเป็นม่านต่อคลองเลยครับปล่อยไว้นี่ซะก่อนตกแล้วจึงปล่อยมันขึ้นกับบ่ตาย เอาขึ้นโดนบ่เนี่ย
โดนเติบละกว่าเสียวขึ้นได้
นี่ผลงานตอนนี้ครับ ผมไปซื้อน้ำแข็งมาใส่แล้ว ได้หลายเติบแล้วครับเดี๋ยวถ่าสรุปเทื่อหนึ่งมื้อแลงนะครับเนาะบาทเศร้า ซักเกอร์ครับซักเกอร์ มาธรรมดาเลยครับได้ซักเกอร์ตัวเดียวแต่พอตกมาเนี่ย ไล่สุดเฟซบุ๊กเลยน้องผม เขาพาเอาปลานิ่นเจ้าของผัดเอาซักเกอร์ ว่ามีหอดเสียง โยนบ่เป็นเสียงอันเอ็นเสียงหยังนะครับเสียงปากเฮ็ดเอา เบิ่งสุดมาใส่อันตกปลาครับ แขนกุด
เอาไม่หล่มอยู่วะ
ใครแต่ว่าผมถือร่มไม้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
น้ำมันไหลครับน้ำมันไหลพัดเอาพวกผักตบไปเบิดแล้วครับ ผักตบหลายๆอยู่นี่บางหัน ทุนผมลอยครับทุนผมลอย ทุนผมลอยยกขึ้นไหม คอหนึ่ง คอสีเขียวๆครับ ว้ายมันยกวังหัน ข้าแต่อย่ากดกล่อง บ่ได้วัดจ้อย นั่นยังอยู่อยู่ครับยังอยู่อยู่ หลากยางแล้วครับ เสียงเรือก็มา แม่นว่าเสียงเรือคือสิแล่นแรงแท้ แต่ว่าก็แม่นอยู่ดอกครับคืออยู่ดอก แถวนี้บ่มีรถครับมีแต่เรือ ขึ้นน้ำมาบานครับ
โอ้มันพลาดอยู่
นวมเนียมนวมเนียมเลยครับพี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นมันจมซื่อดึงเล่นๆโอ้มันติดฝาได้ว่าคันเนี่ย โอ้ตะนายตะ บาทแรกบ่ทันครับ
น้ำกระเทียบ เชี่ยตกใจเบิดสัตว์เอ้ย
โตเกโตเฮียครับ
มันก็แล่นวนอยู่เนาะ เห็นบ่ ไอ้ เขาแล้ว ยกขึ้น
เอา
อุ้ยหลุดไอ้
นี่นะครับพี่น้องผลงานมัน คำแล้ว โอ้ ถุงขาดด้วยครับเนี่ย พอได้ทอดมาแรงครับ นี่เบิดถูกใส่ก้อนดึงขึ้นบ้าง ให้มันไหลจั่วโอ้ ใส่น้ำแข็งไว้ครับ
ไป ไป ไปช่วงนี้เลย
นี่แหละครับ ผลงานมาตอน5 โมงกว่าเกือบเที่ยง
<laughs>
แต่จักโตนับเบิ่งแหน่
แน่นอนนี่กัน
นับเบิดทุกแต่
<laughs> สอง สอง
ทอดมื้อแลงเด้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14
14 โตครับนี่แหละครับพี่น้องเลย ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปครับมัน ไปบนกดติดตามก็ฝากกดติดตามนำครับ ตั้งแต่ปีใหม่บ่ครับตกปลาเทื่อสุดท้าย ก็บ่ทันได้ตกอีกเลยมาตกมื้อนี้มื้อแรกครับ
ได้ใส่นี่ทุกตัวนี่คือสิสุดยอดนะ
แม่น เหมือนยังปลาหน่อยอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ